เดี๋ยวออกจากเนี้ยให้ออก
เอ้ยปลาบึก วานนี่สองโต ครับ ซอยติงบันทุงไส้ครับ เบยปลาบึก แหหลากสี แหลายพางครับสุดยอด ปลาบึก
ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปคนคนนี้
<laughs> ครับ ถ่ายรูปไว้ครับ พยานหลักฐานหักเงี้ยงมันด้วย
หักบ่ไหนหัก
หักเงี้ยงมันนำ ตัวใหญ่ครึ่งกลางครับ ยังยังไม่ใหญ่ที่สุดตัวใหญ่ครึ่งกลาง
เดี๋ยวจะเอาแพไปทอดกัน
เออแพทราบกัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาไปเลยเอาไปเลย ตอนนี้ยังไม่ว่างเอาไปก่อนเอาไปใช้ก่อน เอ้า เท่านั้นคือว่าขึ้นมาเหรอคือกลับไปเหรอ ค่อยปลดที่หลังบ่ สิบโลอยู่
สิบโลอยู่ สิบโลเลยป่ะ
มื้อนั้นสิบสองโลดิพ่อใหญ่หนูขึ้น สิบสองโลครึ่งเนี่ย ยวนไอ้อันยัง สมปอใหญ่ สิบสองโลครึ่ง คุณตาอายุเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบหกว่าท่านมาคนเดียว มาจากไส ศรีสะเกษ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียว ได้ ได้สิบสองโลครึ่งตัวเดียวกลับเลย สบายใจแล้ว ใส่ละจอมแหมาผูกไว้นี่ก่อน
บอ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  อย่าเข้าไปหาบอลกูเลยกูเปรียบปนินกูอยู่
มันเบิดแล้วปลานิ่นบ่มีแล้ว เห็นว่าเถ่าใจละวันสองเทื่อบ่พอพ่อโต ปลานิ่นวังผู้ซอยบ่เหลือ เล่าคืนเบิดเหรอ
นาเมน มาซอยถอนสิบ่ได้ปลาให้เขาดิ
ถ่าย
อยู่กับปอยมาก่อนมันสองคนอยู่ดอก
ถ่ายอยู่แล้วว่าถ่ายอยู่
ไปแล้ว
เอามานี่จอมมานี่ จอมมานี่ หันหันไป หันแหหมุน เออจับไว้ หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนมันบ่ย่านเจ็บดอกเฮ็ดแห้งๆโลด
เฮ้ยแต่ของ
แหเจ้าของรถเอามันเลย นี่เกหลังมันก่อนเกหลังมันนี่นี่นี่ เกหลังมันพี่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  เออเออตรงนี้ เกหลังมันนะ เกหลังเกหลัง เกหลังมาหาปากปะนี่เออ เกหลังมาหาปากปะนี่นี่เห็นบ่นี่เกหลังออก
ตุลา
ว่ายังไงครับ
มาจับมันดึงซอย
อะ
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปอยู่ไหม
กำลังขึ้นยังไม่ถึงเลย อ่ะจับจอมไว้ให้แล้วนี่
หันจะ หันใจจะหันดี
พอแล้วตัวนั้นมาตัวนี้บ่นี่เพราะว่าตัวนั้นอยู่เครื่องกลางตัวนี้ห้าโซ นี่ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันลักษณะมันจะไหน
เนี่ยโซโซอยู่ฝั่งนี้
เอาละเห็นเห็นมันออกแล้วบัดนี้ ตัวนี้เห็นมันออกแล้ว เรียบร้อย
เอาใส่โซพี่ทั้งพี่
ตัวนี้ออกได้ละตัวนี้ออกได้ละ
หูอยู่แต่โซพี่
ไหนตัวนี้ อยู่ตรงละมาตัวนี้มาตัวนี้ เดี๋ยว
เอิญเห็นที่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเออมัดเลย
เดี๋ยวตัวนี้เห็นมันออกแล้วออกเลย
อย่าปวดละไม่ไม่เบิ่ง
ไหน
อีตอนอีตอนนั้นนั่นแหละ
เออ
ตอนแบ่งกัน
เออ
เดี๋ยวปวดไม่เบิ่งอีตอนแบ่งจะมาเบิ่ง ไปมาเฮียติ้ง
นะ
เอ้ย
เอาลูกพี่ดึงเข้าไปนะครับ เออเห็นเข้าไปตัวตัวนี้เห็นเห็นทางออกละ เห็นไหนไหนล่ะ เรียนมังกรทั้งนอกบอกก่อน วันนี้เรียนมังกรทั้งนอกไหม
ครับ โอ้โอ้โอ้มันกัน
นะ เรียนมังกรทั้งนอกเลย
เอาเอายกขึ้นนานๆเนี่ย
อยู่ไหมล่ะตัวละอยู่นะ โอเคครับเรียบร้อย
เอาเฮียติ้งเอาไปดิ
มัดสองตัวดิล่ะมาสองตัว
เอายกนานๆก่อน
เอาไป
เอาถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปหน่อย
มา
เอาสอง
เอา
ทำไมไม่เอาหัวมันขึ้น
เออ
เอา
สุดยอดสุดยอดอ้าว โอเคผ่านแล้ว
ถ่ายแล้วนะ
ครับครับ
ผู้ใดล่ะจะไปซื้อของมากินเงินก็เก็บไปหรอกเนี่ย
เฮียติ้งต้องต้องให้ส่วนลดนะนี่
ก็แล้ว
ไม่ใช่ปลดนี่
ไม่ได้มัน
คนช่วยปลดกรณีพิเศษ
ไม่ปลดไม่ได้มันสองหนึ่งไง
ก็ใช่ต้องให้ส่วนลดนะนี่
ดูแลมันสองคนนี่คนเดียว
พี่จะกลับบ้านกูก่อนนะ
กลับบ้านดิ
เอาขึ้นรถกลับบ้านเลยล่ะ
เสียเปรียบใช่ไหมเสียเปรียบ กลับบ้านก่อนดิ โอเคเลย ลงน้ำลงน้ำโอเค
มันมีตัวหน่อยเลยแต่ตัวอ้วนเลย
เอ้ยอ้วนดีครับ
ที่ไหนคืออ้วนอีกอ่ะ
อ้วนสมบูรณ์ครับ
เอาไปให้ใครวะพี่
มีว่าดอกยืดโยมันอีกคล้ายเดี๋ยวเบิดเลย สิบโล ก็โลตัวละห้าร้อยเนาะ
อืม
โพสขายไปด้วยหน่อยตัวละห้าร้อยใครจะมาเอามาเอาเลย ซื้อไหมล่ะโลละห้าสิบจะขายให้
มาไม่ได้ลุงเข้าไปลุง
ฮะ
มันบ่ถึงดอกสิบโลตัวนี้
ไม่ถึงก็เอาสี่ร้อยก็ตามกิโลมันนั่นแหละ
ให้แบ่งปลากันแล้วก็จะเฝ้าขาย
ไม่เอาขายเบิด
ขาดไปแล้วเว้ย
ไม่เอากลับหรอก
ที่มันแน่นหนาเนี่ย
ได้สิบจักโต้แล้วนี่ ฮะ ได้สิบสามแล้วป่ะ
ถอยถอยเท่าไรถอยสาม หนึ่งสอง เจ้าสองเจ็ดเจ็ดบัตรสี่ เจ็ดสิบสองสาม